ทำไมไม่มาวันมะรืน
ไม่จะคือท่านร้องมาอย่างนี้ผมก็ต้องมาตามหน้าที่แล้วก็คือหลวงพี่สังกัดวัดไหน
ขอดูหนังสือร้อง
ไม่ไม่หนังสือร้องเอาหนังสือจังหวัดไอ้เจ้าวาดนะ
อ่ะ ขอหนังสือร้อง ไม่คุณจะพูดลอยๆไม่ได้เพราะว่าทุกครั้งน่ะคุณใช้อำนาจลอยๆไปบีบเจ้าวาดเขาท่านท่านเอาเอาเอาหลักฐานมาว่าท่านท่านท่านพูดเองนะบอกว่าไอ้ไอ้วัดโพธิ์ทะเลเนี่ยเป็นคนร้องเรียน
ไม่ร้องเรียนท่านมันทำหนังสือมาเจ้าวาดก็ทำหนังสือมาครับ
ครับนั่นแหละขอดูขอถ่าย
อ่า อ่านี่ไงหนังสือเนี่ย
ขอถ่ายขอถ่าย
ถ่ายไปเลยครับเนี่ยเนี่ยเขาส่งมาให้เนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะ
ครับ
อ่าผมอ่านให้ฟังก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้ไปดำเนินคดี
อ่าเนี่ยเดี๋ยวอ่านเออเดี๋ยวไปดำเนินคดีกับท่านเลยนะ
เดี๋ยว
ในกรณีแสดงตน ถึงพฤติกรรมไม่เหมาะสมบน เครือข่ายสังคมออนไลน์ซึ่งกรณีดังกล่าวเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปกครองสงฆ์ ดังนั้นจึงขอให้ท่านเนี่ย นะครับได้เดินทางกลับมาที่วัดโพธิ์ทะเล อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร ต้นสังกัดภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้ง นี่คือผมมาแค่นี้มาเรื่องนี้ครับ
ครับ
อ่าถ่ายได้เลยครับ
ท่านอาจารย์เดี๋ยวก็
ถ่ายได้เลยครับถ่ายได้เลยฮะ ถ้าท่านไม่ได้สังกัดโพธิ์ทะเล
ครับ
ท่านเอาหนังสือมาจะได้จะได้จบตรงนี้ไงฮะ
ครับผม
อ่า
ครับผม
ที่ผมมาคือเรื่องนี้
ครับ
อ่า
ขอแจ้งให้ทราบนะครับ
ครับ
นี่คือเอกสารเท็จนะครับ
อ้าว
ไม่ใช่กฎเออ ผมมีสิทธิ์พูดไหม ก็ผมบอกว่าคือนี่คือเอกสารเท็จ
อ่าครับผมอ่าฮะว่าไป
นะ เดี๋ยวผมจะเอาเอกสารจริงให้ดู
ฮะ
อาตมาได้ย้ายออกจากวัดโพธิ์ทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ ฮะฮะ
นะฮะนี่คือบัตรประชาชนของอาตมา
ฮะ
อ่ะถ่ายถ่ายเลย เดี๋ยวผมผมผมเปิดให้ดูครับ นะท่านถ่ายถ่ายรูปไป อ่าดูซะที่ข้อเท็จจริงว่าอยู่สังกัดไหนท่านท่าน
ไหนฮะ ขอขอดูไอ้ผมให้ผมดูได้ดิครับไหนผมขอดูจะได้รู้
ท่านเยอะ
ก็บัตรประชาชนตรงกันปะ
เข้าสังกัดวัดสามชุก
โทรหาดู
โพธิ์ทะเล รักษาการพระครูประหลัดสุทัศน์
ดูนะครับ ในนี้เป็นเอก
เอาเก็บไว้เลยพี่เอาเก็บไว้เลยเอาให้ไปเลย
ไปแยก
อ่าหลวงพี่ติดต่อเลยครับติดต่อเลยครับเพราะตอนนี้อยู่หมดในอำเภอเจ้าหน้าอำเภอเจ้าหน้าตำบลอะไรเขาติดมาหมดแล้วเนี่ย
หลวงพ่อบอกหลวงพ่อเตรียมลาสิกขาเลยหลวงพ่อมาเล่นงานผมอย่างเงี้ย
อ่า
นะ
อะไรนะ
เตรียมลาสิกขาเลยหลวงพ่อ
ยังมีอยู่อ่ะ
เนี่ย ไม่มีครับเขาเขาบัตรประชาชนเนี่ยอยู่ที่สามชุกครับ
ครับนะ ทุกปีหกเจ็ดปีเนี่ยอาตมาก็ส่งไปดูประวัติเนี่ยส่งรายงานสำนักพุทธด้วยที่นี่เป็น ใช้เป็นที่พักปฏิบัติธรรม